เราดูเรื่องของวิดีโอที่เราเปิด Account แล้วรู้สึกสบายใจใช่ไหมฮะ มันช่างง่ายใช่ไหมฮะ เพราะว่าขั้นตอนมันไม่มีอะไร ก็เหมือนกับการสมัครทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ เพียงแต่ว่าหลังจากที่เราสมัครแล้วเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำก็คือลองใช้ให้คุ้มนะครับ ในแต่ละฟีเจอร์ที่เราสงสัยนะก็ลองใช้ดู อันไหนที่ยังติดขัดอยู่ก็เปิดดูวิดีโอทั้งสองตอนที่ผมทำขึ้นมานะฮะ ก็จะได้รับความกระจ่างนะฮะ ในบางฟีเจอร์เนี่ยที่ผมไม่ได้พูดถึงนะฮะ เราก็ให้ข้ามไป เพราะว่าบางครั้งเนี่ยโอกาสที่เราจะใช้พวกนั้นน่ะน้อยนะฮะ แล้วก็ไม่ค่อยเกิดผลลัพธ์ทางด้านการตลาดด้วย ตอนนี้เรามาดูนะครับว่าการทำได้ใช้เป็นเนี่ยทีละขั้น หลังจากที่เราสมัครแล้วนะฮะ เราก็มาดูว่าเราจะต้องเริ่มยังไงต่อ สิ่งแรกก็คือว่าเราต้องสร้าง Campaign ผมจะเปรียบเทียบนะครับว่า Campaign ที่เกิดขึ้นจริงๆในทางการตลาดนี่คืออะไร เคยเห็นใช่ไหมครับว่าผมยกตัวอย่างแล้วกันว่าเป็นชาเขียวสักยี่ห้อหนึ่งนะฮะเขามีส่วนผสมใหม่ เขาอยากจะทำให้คนทั่วไปเนี่ยได้รู้จัก เขาทำยังไงฮะ เขาก็ไปจัดอีเวนต์นะฮะ อีเวนต์ก็คือแปลว่าเหตุการณ์นะฮะ เขาไปตั้งอีเวนต์ขึ้นมาในห้าง อาจจะมีดาราขึ้นมา อาจจะมีการแสดงเล็กๆน้อยๆ อาจจะมีพริตตี้มาคอยแจกชิมนะฮะ แล้วก็โฆษณา ตรงนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาก็คือว่าคนได้เห็นเขา คนได้จำแบรนด์ แล้วก็สิ่งที่เขานำมาเสนอใหม่ เสร็จแล้วเนี่ยจะเกิดการซื้อในวันนั้นหรือไม่ก็ตามนะ แต่จะเกิดการจำนะ เข้าไปอยู่ในใจของผู้บริโภค ดังนั้นเนี่ยเมื่อผู้บริโภคอาจจะเข้าไปในเซเว่นนะ เห็นตั้งอยู่ในตู้แช่เนี่ย ความรู้สึกมันจะกระตุ้นเตือนว่า อ๋อใช่แล้วฉันเคยเห็นที่เดอะมอลล์ เห็นนะฮะ ตรงนี้คือเป้าหมายของ Campaign เขา Campaign เขาก็จะประกอบด้วยเรื่องราว ซึ่งผมอาจจะเรียกว่าเป็น storyboard นะฮะ คือเรื่องราวตรงนี้จะมีเป้าหมาย แต่ในทางการตลาดของเราใน Getresponse เนี่ย เรื่องราวของเราก็คือเนื้อหาในจดหมาย ลองเปรียบเทียบกันจะเห็นแล้วนะฮะ ว่า อีเวนต์อยู่ใน Campaign เพราะฉะนั้นการตั้งชื่อ Campaign เขาก็จะมาคุมว่าเรื่องราวเนี่ยจะมีอะไรบ้าง คราวนี้ในเรื่องราวผมจะเปรียบเทียบดูว่าเนื้อหาตรงนี้เหมือนกับละครที่เราดูในทีวี ทุกวันจันทร์วันอังคารจะมีเรื่องนี้แหละ ตอนที่หนึ่งตอนที่สอง พอสัปดาห์หน้าก็จันทร์อังคารเหมือนกัน เป็นตอนที่สามตอนที่สี่ไล่ไป ที่สำคัญคือว่าในตอนที่หนึ่งที่สองสนุกไหม เนื้อหาได้สาระสำคัญเป็นสติข้อคิดอะไรน่าติดตามไหม ถ้าน่าติดตามตอนที่สามตอนที่สี่เราก็อยากติดตาม เวลาที่ท่านเขียนจดหมายนะในการสร้างความสัมพันธ์กับลูกค้าน่าติดตามไหม ตรงนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ผมจะต้องมาไกด์วิธีการเขียนให้พวกเราเนี่ยแล้วแต่ Product นะฮะ แล้วแต่กลุ่มลูกค้า ถ้ากลุ่มลูกค้าใน segment นี้อาจจะต้องเขียนแนวนี้ กลุ่มลูกค้าในเลเวลในกลุ่มนี้อาจจะต้องเขียนแนวนี้ ซึ่งการคิดวิเคราะห์ในด้านของจิตวิทยาการตลาดนะฮะ เราค่อยมาแชร์กันอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าเกิดว่าเราเก่งขึ้นเรื่อยๆ เราสามารถที่จะเขียนให้ปิดการขายได้เลยทีเดียวนะฮะ ค่อยเรียนนะครับ ค่อยเรียน ผมจะทยอยแบ่งปันไป อย่างที่สามก็คือว่าหลังจากที่เราเองเนี่ยเรามี storyboard ในการเขียนจดหมายแล้วนะฮะเพราะว่าเราวางแผนไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็จะต้องมีแผนในการติดตาม ในการ follow up ติดตามเนี่ยเราต้องเซตกลไกให้เป็น ถ้าเซตกลไกให้ตามทันทีหลังจากที่เขากรอกเข้ามาสมัครเข้ามาหรือว่ากรอกใน web form เข้ามา เขาจะได้รับสิ่งนี้ทันทีการ follow up แบบทันทีนะครับก็จะมีการตั้งกลไก ส่วนการจะตั้งให้ทุกวันต่อไปอีกเจ็ดวันสิบวัน ก็ตั้งได้จะให้วันเว้นวันก็ตั้งได้นะครับเรื่องของจำนวนระยะเวลาและการกำหนดค่าในการติดตามเนี่ย คุณทำได้แน่นอน นะฮะเพราะว่าจะมีเทปวิดีโอให้คุณดู ทั้งสามเรื่องเลยเพราะฉะนั้นเมื่อคุณทำได้แน่นอนตรงนี้ เราก็จะมาเริ่มกันเลย อย่างแรกที่คุณต้องทำได้แน่นอนคือการสร้าง Campaign เหมือนที่ผมยกตัวอย่างเมื่อกี้นะฮะเหมือนกับที่เราดูเขาจัด Campaign ในเดอะมอลล์อย่างเงี้ย พอมาเปรียบเทียบกับของเราแล้วเนี่ย เราจะตั้งชื่อ Campaign อะไร นะครับที่จะรู้ตัวเราเองจะรู้ แล้วสิ่งที่เราจะสร้างมาอยู่ภายใน Campaign ของเราก็คือจดหมาย การติดตาม และ web form ทั้งสามตัวนี้จะต้องถูกควบคุมด้วย ชื่อ Campaign ของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเราตั้ง Campaign ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับเราต้องเซตเหมือนกับเป็นเรื่องราวเดียวกันนะฮะถ้าไม่งั้นเนี่ย ถ้าเราไม่เซตตัวนี้ให้ดีนะฮะบางครั้งเนี่ยเราเรามีช่องกรอกเป็น web form ไปติดไว้นะฮะมีคนกรอกเข้ามาแต่ปรากฏว่าจดหมายตอบออกไปเนี่ยเป็นคนละเรื่อง ซึ่งลูกค้าจะงงมากนะครับแล้วเราเองก็จะไม่ได้ผลลัพธ์อะไรที่ดีมาด้วย นะฮะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเองจะมีเป็นวิดีโอให้เราดูนะครับในเรื่องของการที่ เราจะสร้าง Campaign Campaign แรกเราจะสร้างอย่างไรนะซึ่งจริงๆก็จะมีถึง Campaign ที่สองที่สามเราจะสร้างอย่างไรแต่เราก็อยู่ในหลักการเดียวกันนะของ Campaign แรกคือทุกอย่างคอนเซปต์ต้องมาก่อน นะฮะเพราะนั้น ผมเองเนี่ยจะให้ความสำคัญกับเรื่องคอนเซปต์มาก ถ้าเราไม่ชัดเจนในเรื่องคอนเซปต์ในการเขียนจดหมายและในการติดตามเราจะหลุดไปด้วย ที่สำคัญก็คือว่าเวลาเรายิง spot นะครับ อย่างเช่นใน web form หรือว่า web form ที่เราไปติดในเว็บไซต์เนี่ยเวลาเรายิง spot โฆษณาจูงใจให้เขามากรอกเนี่ย มันหลุดออกนอกคอนเซปต์ เราเองอ่ะจะเขียน spot ตัวนั้นไม่ถูก นะเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ต้องมาก่อน เอาละ เรามาดูกลไกดีกว่า setting กลไกกันก่อนว่า Create New Campaign เนี่ยเขา setting กันยังไงแต่ทำใจให้สบายนะครับเพราะว่าง่ายนะครับ setting ตรงนี้ง่ายเพราะเองผมจะไม่ไม่ทำหลายๆอย่างมารวมกันให้เราต้องทำแล้วแกะไม่ออกว่าตรงไหนมันคืออะไรนะฮะผมจะทำให้เราเข้าใจทีละขั้น สบายใจแล้วนะครับ สบายใจแล้วดูวิดีโอเลยครับ กับหน้า dashboard นี้แล้วนะฮะ ก็คือถือว่าเป็นหน้าแรก ตอนนี้เราลองดูนะฮะ ผมเองเนี่ยลองตั้ง Campaign ขึ้นมาดูว่า เรามี Campaign ชื่อคุณพงษ์นะฮะ Network Income นะ Thinking ตัวเนี้ยถ้าเราจะ ลองเปิดดูซิว่าถ้าเราจะ create new campaign นะขึ้นมา เราจะทำยังไงนะฮะ สมมุติว่าอันนี้เนี่ย ผมตั้งขึ้นมาใหม่ ผมอาจจะใช้คำว่า thinking system แล้วกันนะฮะ ลองคิดไปด้วยทำไปด้วยแล้วกันนะฮะ เป็น thinking system ตรงนี้เนี่ยเขาจะไม่ให้เราเว้นช่องว่างนะฮะ เราก็ต้องระวังนิดนึง แต่ว่าถ้าจะใส่ underscore หรือตัวเลขใส่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เรา create campaign เข้าไปแล้ว นะฮะ พอหลังจากเรา create campaign แล้วเนี่ย ยังมีสิ่งหนึ่งนะฮะที่เราต้องทำก็คือ ทาง Getresponse เนี่ยให้เรา setting campaign ของเราด้วยนะฮะ ในนี้จะต้องคลิกไปที่ edit campaign เพราะฉะนั้นในนี้ในการ setting ตรงนี้มันจะมีอยู่ สาม หัวข้อใหญ่ๆ ทางซ้ายมือนะฮะ ก็คือมี general มี profile แล้วก็มี permission นะฮะ เราดูนะฮะนะ ที่เราคิดไปนะฮะเมื่อกี้นี้ thinking system มาแล้วนะฮะ เราจะ edit อะไรไหม ชื่อตรงนี้นะครับ ก็ไม่ edit นะ ก็คือ save ไปเราเอาชื่อนี้นะฮะ คราวนี้เรามาดู Campaign นี้ already โอเคขอโทษทีไม่ต้อง save cancel ไปนะฮะ ก็จะเป็นว่า Campaign นี้เราใช้อยู่แล้วไม่ต้อง edit นะฮะ ส่วน Campaign เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ โอเค เราใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษก็ไม่มีปัญหาอะไรภาษาไทยก็ได้นะครับ ตรงนี้เขาให้ผ่านไปได้เลยนะฮะ notify ตรงนี้ก็คือ send note ตรงนี้ให้ไปสู่อีเมลเรานะฮะ ตรงนี้ผมจดไว้ที่อีเมลสุด underscore new gift นะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะเพิ่มอีเมลเข้าไป เราต้องมา add ตรงนี้นะ อันนี้จึงเป็นการเพิ่มอีกหน้าหนึ่งอีกเรื่องหนึ่งแล้วต้อง confirm ด้วยนะฮะ ตรงนี้เหตุที่เขาทำให้เราต้องมีการ add แล้วก็มีการ เพิ่มเข้ามาเนี่ย เพราะว่า บางครั้งเนี่ย อีเมลที่เรา ขอเปิดบัญชีกับอีเมลที่เราต้องการรับรายงานเนี่ยเป็นคนละอีเมลนะฮะ ถ้าตรงนี้ถ้าเราต้องการอีกอีเมลหนึ่งเราก็ add ลงไปนะฮะ add add ชื่อของเราไปนะฮะ แล้วก็ add email address ไป สมมุติว่า add ชื่อที่จะให้รายงานเนี่ย สมมุติว่า ให้ไปรายงานที่ชื่อสุดเฉยๆนะฮะ ส่วนอีเมลเนี่ย เราอาจจะไปอีกอีเมลหนึ่งสมมุติว่าไปที่ new gift ไปที่ อ่า new gift at gmail ใช่ฮะ new gift at gmail นะฮะ ตัวนี้ถามว่า สิ่งที่เราต้องทำคืออะไรฮะ เราต้อง verify ก็คือการยืนยันเนี่ยนะฮะ add email ตัวนี้เราก็ verify เข้าไปนะฮะ เดี๋ยวคอยดูผลลัพธ์ เห็นไหมฮะ ตอนนี้เนี่ย เรามีอีเมลสองอีเมลแล้ว นะฮะ อีเมลหนึ่งก็คือ new gift อีกอีเมลหนึ่งก็คือนี้นะฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เท่ากับเรา confirm เสร็จแล้ว นะฮะ เราก็กลับมาดูว่า ใน general มีอะไรให้เราต้องเซตอีก นะครับ ใน general ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะฮะ postal address เนี่ยก็จะเป็นรายละเอียดของ address ของเราเอง ซึ่ง เดี๋ยวเราก็จะใช้ตามนี้นะฮะ ไม่ได้ซีเรียสอะไร จะมีมากน้อยแค่ไหน ตรงนั้นไม่เป็นเงื่อนไขอะไรเลยนะ เรามาดูว่า Campaign title นะฮะ ตรงนี้เราก็ยังใช้ title ของเราอันเดิมเนี่ยนะฮะ ก็เป็น อาจจะเรียกว่าเป็น วิธีคิด เอาเป็นวิธีคิดนะฮะ อย่างเป็นระบบ วิธีคิดอย่างเป็นระบบ อ่า โอเค อันนี้คือเป็น title ของ Campaign เรานะฮะ คือชื่อ Campaign ก็ส่วนชื่อ Campaign นะ แต่ว่าใน title เนี่ย ก็จะบอกเราอีกอย่างหนึ่งว่า สำหรับเรื่องนี้ concept ของเรื่องมันคืออะไรนะ Category ตรงนี้ก็คือเป็นประเภทไหนนะฮะ ลองดูซิว่าของเราเนี่ย Category ตรงนี้ของเราเป็นเป็นประเภทไหน ลองดูนะฮะ สำหรับเราอาจจะเป็น Internet Marketing แล้วกันนะฮะ ก็ผ่านไป นะครับ เงื่อนไขพวกนี้ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะ Campaign Description ก็คือ เราอาจจะกำหนดว่านี่คือเป้าหมายของ Campaign เรานะครับ อาจจะไปที่ ไปที่สุทธิพงศ์นะครับ ไปที่สุทธิพงศ์ อาจจะ บางกอกเอาละกันนะเอาเป็นแบงคอกแล้วกันนะฮะ นะฮะ จะมี โลโก้ของเราด้วยไหมนะฮะเราก็ลองดูว่าตรงนี้ save ซะก่อนนะฮะ ลองดูโลโก้ว่าควรจะมีไหม ถ้าเราต้องการให้มีโลโก้นะฮะเราก็ต้อง edit ตรงนี้เข้าไปแล้วก็เลือกภาพใส่เข้าไป นะฮะ เห็นไหมฮะ ตรงนี้ เรามีของเราอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเรา add โลโก้นะฮะ ก็จะมีรูปเรา นะครับ นะครับ ส่วนพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่ เขา กำหนดอยู่แล้วนะฮะ เราก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนนะฮะ เพราะจริงๆแล้วพวกนี้ ไม่ได้มีผลต่อการทำงานในเบื้องต้นของเราเลยนะฮะ ส่วนถ้าเราจะใช้ในขั้น Advanced แล้วก็ว่าอีกที เรามาดูตัวที่สาม permission ตัวนี้ นะฮะ ตัวนี้ค่อนข้างจะสำคัญนะฮะ เพราะว่ามันเป็นการกำหนด โอ พี ที in เนี่ย จะเป็นการให้เขาคนที่ จะดูกรอกของเราเนี่ย จะต้อง confirm อีเมลซึ่งมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยุ่งยากนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเขาต้องไป confirm แล้วเขาไม่รู้ว่าเขาต้อง confirm เนี่ย ก็จะทำให้เรา สูญเสียไป เพราะว่า รายชื่อจะมาไม่ถึงเรา นะฮะ Form field ตรงนี้นะฮะผมอยากให้กลับมา report ที่ อีเมลนี้นะครับ ก็เราเซตไปแล้วตั้งแต่ต้น นะฮะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ผมใช้อยู่อีเมลในการ จดก็คืออันนี้ก็กลับมาที่อันนี้ ตรง message subject นะครับ ก็ไม่มีอะไรนะฮะ ก็ confirm message subject ตามนี้นะฮะ อาจจะ confirm ไปในลักษณะของ เอ่อเป็น first name นะฮะ คือ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าการติดต่อตรงนี้ก็ ให้เป็น first name ไป นะครับ ไม่มีอะไรแล้วแต่เรา นะฮะ ยังไม่ต้องบันทึกยังได้เลยตรงนี้นะฮะ โอเค เราก็มาดูว่าถ้าอย่างนี้เนี่ยเราโอเคเราจบไหมนะตรงนี้ก็ แล้วแต่ให้เข้าอยู่ของ Getresponse ไปนะฮะ เรื่อง set Campaign จริงๆแล้วเนี่ยจะเป็นเรื่องที่ไม่ได้มีความยุ่งยากแล้วก็ยืดหยุ่นนะฮะ บางเรื่องเนี่ย อาจจะไม่จำเป็นต้องตรงกับที่เขากำหนดมา เพราะเราเองไม่ได้ใช้ทั้งหมด คราวนี้เรามาดูว่า ทำไมเราถึงต้องเซต Campaign หลายๆ Campaign เรามาดูเหตุผลนะฮะ ตรงนี้เนี่ย เรามี Campaign ชื่อคุณพงษ์ Campaign ชื่อ Network Income มี Thinking แล้วยังมี Thinking System เหตุผลมันมีอย่างนี้ฮะ บางครั้งเนี่ย เรามีการทำการตลาด นะฮะในหลายด้านหลายความรู้สึกของผู้ที่เข้าชมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเนื้อหาบางครั้งเรามีการ test ดูว่า อันไหนจะเร้าเกิดความเร้ามากกว่านะฮะแล้วได้ผลลัพธ์ตรงกับ segment หรือว่ากลุ่มผู้ที่เราต้องการให้กรอกเข้ามา แล้วกลุ่มไหนเกิดผลลัพธ์ต่อเนื่องดีกว่ากัน เพราะฉะนั้นการ test ในเรื่องของเนื้อหา Campaign ต่างๆ ก็จะต่างกัน โดยเฉพาะอย่างเช่นบางครั้งเนี่ย บาง Campaign มี Product เข้าไปเกี่ยวข้อง แต่บาง Campaign ไม่มี ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะฮะ คนที่ดูแลอาจจะลักษณะคล้ายๆกับ webmaster หรือว่าหัวหน้าทีมนะฮะ บางครั้งเขาอาจจะต้องควบคุมดูแล ให้ลูกทีมเขามีการทำการตลาดออนไลน์ แต่เนื่องจากว่าจะให้ทุกคนเนี่ยมีความถนัดในการทำอีเมลตอบรับกับทั้งหมดเนี่ย ซึ่งเป็นเรื่องที่ทำให้ยุ่งยากแล้วเสียเวลาแล้วประเมินผลได้ยาก ก็เลยมีการให้คนที่คุมทีมตรงนี้หรือ webmaster ตัวนี้นะครับ เป็นการสร้าง master แล้ว generate ให้กับลูกทีมใช้ เพราะฉะนั้น Campaign แต่ละ Campaign อาจจะใช้กับลูกทีมที่ต่างกันนะฮะ ตรงนี้ในรายละเอียดเนี่ย ถ้าผมบอกตอนนี้ก็คือเราเองเนี่ยเราสามารถที่จะย้ายเนื้อหาของ Campaign หนึ่งไปไว้อีก Campaign หนึ่งนะฮะ ซึ่งเราเรียกกันว่า preload ตรงนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมเองจะทำให้ดูในตอนที่เราทำ message นะฮะ ใน message ชุดนี้ของ Campaign นี้สามารถจะย้าย message ชุดนี้ไปอีก Campaign หนึ่งนะครับ ใน sub menu ที่เรียกว่า preload เดี๋ยวเราไปดูกันตรงนั้นนะครับ